นี่ก็มีการเปิดตัวนักกีฬาทีมชายก็คือ ตัวที่เดินทางมาจากอุซเบกิสถานเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับ เอ่อชื่อเล่นชื่อเบคตัวนี้ก็เคยมาเล่นให้เรากับสโมสรชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็เป็นเด็กที่มีอนาคตรวมไปถึงเราได้เห็นทักษะการเล่นของเขาในช่วง ช่วงที่ผ่านมาในสโมสรวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียเนี่ยทำให้เรามองศักยภาพเขาเลยว่าจะเป็นตัวที่จะมาเติมเต็มได้ก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในโจทย์ที่เราเราเฟ้นหาตัวนักกีฬา ตั้งแต่ในฤดูกาลที่เริ่มเปิดมาก็ดีใจที่ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับ เขาชอบในการอยู่อย่างครอบครัวที่อบอุ่นและให้เกียรติเขา แต่ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของภาษาที่เราจะต้องหา หาล่ามหาอะไรต่างๆเอามาเติมเต็มมาช่วยกัน แต่ในเรื่องทักษะกีฬาไม่ต้องห่วงเลยเด็กคนนี้จะเป็นโจทย์ใหญ่แล้วก็ ผมเชื่อมั่นว่าทีมโคราชเราได้ได้ได้ตัวคนที่มาถูกตำแหน่งเลยครับผมแล้วโค้ชเองคณะนักกีฬาเองเขาก็เป็นคนลงลงลงความเห็นในการที่จะเลือกเป็นสิ่งเป็นดีลที่ดีที่สุด ส่วนทีมหญิงวันนี้ก็ได้เปิดตัวจรัสพรบรรดาศักดิ์เด็กคนนี้ก็เป็นเด็กโคราชเรานะครับแล้วก็เขาเพิ่งไปเล่นให้กับญี่ปุ่นเพิ่งกลับมา ก็จะได้มาให้กำลังใจเด็กโคราชเรามากๆเลยก็ถือว่าเป็นดีลที่มีความหมายกับทีมเราด้วยนะครับในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้ต้อนรับนักกีฬาทั้งสองท่านเข้าสู่ครอบครัวแคทเดวิลสโมสรของเรา ภายในวันที่ ยี่สิบแปด นี้จะมาเดินทางมาครบหมดละตัวต่างชาติทั้งนักกีฬาไทยที่ไปเล่นต่างประเทศ แล้ววันที่ ยี่สิบ วันที่ ห้า พฤศจิกายนจะเป็นการเปิดตัวสโมสร ผู้ให้การสนับสนุนสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรา นะครับแล้วก็สำคัญไปกว่านั้นก็คือนักกีฬาของเราทั้งสองทีม จะมาให้ทุกท่านได้ยลโฉมในวันที่เราเปิดตัวกันในวันที่ห้าครับผมก็ สัญญาเพราะว่าแม่ปีนี้นะครับพี่ปีชาและพวกเราทุกคนเนี่ยเห็นนะคนทำทีมก็อยากให้คนโคราชมีความสุขอะ อยากให้โคราชเรามันเป็นเมืองกีฬาอยากให้วอลเลย์บอลเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครราชสีมา สิ่งที่เราต้องการก็คือให้ทุกคนมีความสุขที่สุดโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวโคราช